สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอน ทำ command block เสก command block นะครับ หนึ่งถ้าโหลดไปครับ อันนี้ไหมครับที่มันเป็นรูป Bedrock พิมพ์ว่า Minecraft Bedrock ก็เจอเองครับ หาไปเรื่อยๆเจอเข้าไป รอโหลดนะครับ รอโหลด กดคำว่าข้างหน้าเลยครับ กดตรงนี้ แล้วเปิดตรงตรงนี้ เปิดตรงนี้เลยครับ เปิดตรงนี้ เปิดทั้งหมดที่มีเลยครับ เดี๋ยว ในไมน์คราฟนี้ต้องเปิดทั้งหมด เปิดอันนี้ครับ อันนี้จำเป็นมากอันนี้ อันนี้เลยครับสำจำเป็นมาก แล้วกดเข้าเกมนะครับ นี่ ตามผมเลยครับ ทับ แท็บ ทับ G นะครับ G I นะครับ I V ครับ E มันวรรคสองวรรค มันวรรค เว้นวรรคหนึ่งครั้ง นะครับ กดตัวนี้ กด P เว้นวรรคหนึ่งวรรค ไม่เป็นไรเป็นแบบนี้แทนนะครับ เป็นวรรคสองวรรคตัวนี้ แล้วก็เสียงตัวนี้ครับ แล้วก็ P เอาเป็นวรรคสอง เป็นวรรคสองวรรคครับ มันงั้นมันจะทำนี้ไม่ได้ โอเค ไอปุ๊บ แล้ว C O นะครับ แล้วก็ M M ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ A N D score B นะครับ L O C K แล้วมันจะได้เลยครับ นี่ ของแท้ มันต้องเป็นครีเอทีฟแล้วถึงจะวางได้ ต้องเป็นครีเอทีฟแล้วครับ ถึงจะวางได้ นี่ ผมจะ game mode ดู นี่ นี่วางได้ไหนเห็นไหม เปิดตรงนี้เพื่อใช้งานแล้วครับ ให้เปิดตรง E นะครับ Select แล้วมีสามแบบ แบบนี้กับแบบนี้ ผมให้เรียกว่าแบบนี้ง่ายกว่า นี่เลย อันนี้สามเลย เราใส่คำสั่งอะไรก็ได้แล้วครับ อันนี้ไปก่อนแล้วครับ